เอ เอ็ม จี E หกสิบสามนะครับ ปุ๊บ ไม่มีครับ ไม่มีขายแล้วครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมน้ำนาย Evolisnes นะครับ เกม Forza Horizon สี่ นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับการรีวิวรถที่มีชื่อว่า Mercedes-Benz E หกสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับผม ซึ่งรถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่อยู่ในคลาส A นะครับผม ใช่ ในคลาส A นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูตัวรถให้นะฮะ นี่ครับ ตัวรถ นี่ครับ เดิมๆนี่เหมือนรถบ้านมากเลยครับ สำหรับเบนซ์คันนี้นี่นี่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องนี่นะฮะ เครื่อง วี แปด นะครับผม วี แปด เอ่อ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับผม กำลังแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวนะครับ ม้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เห็นรถอย่างนี้นี่ อื้อหือ แรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ สี่ประตูด้วย เหมือนรถบ้านๆนะครับ แต่แบบ ดูจากตัวเครื่องแล้วนี่น่าจะแรงมากเลยนะฮะ โอเค top speed คันนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สำหรับรถจริงนะครับผม แต่ว่าสำหรับในเกมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ย top speed เดิมๆมันเท่าไหร่นะฮะ เราไปเข้าไปดูด้านในกันก่อน เข้าไป เข้าไป นั่นแหละ ปึ๊บ โอ้โห ด้านในนี่ถือว่า เรียบหรูสไตล์เบนซ์นะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายนะฮะ เป็นพวงมาลัยซ้ายคันนี้ โอ้โห สวยครับ แบบเรียบหรูมากเลยครับ ขับนอกบนถนนนี่ก็แบบว่าไม่มีใครรู้ว่ามันมันแรงแน่นอน มันจะดูแบบว่าเป็นรถแบบ ไม่แรงอะ เป็นแบบเบนซ์ปกติ เบนซ์ทั่วไป เอ๊ะ มันก็แบบเบนซ์เฉยๆนี่น่า แต่ว่าน้อยคนครับที่จะรู้ว่าคันนี้เนี่ยมันแรงมากๆนะฮะ โอเค เราไปลองขับแบบขับเล่นนะครับ บนท้องถนนกันก่อนนะครับ หนึ่งรอบ ไป แบบเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ
So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never Gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, y'all give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
You have arrived at your destination.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I can give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you want it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight that I play, that's my fucking way. Oh, y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll
โอเคนะทุกคนตอนนี้แล้วก็มาถึงจุดที่เราจะทำการแต่งรถนะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ยหลังจากที่ไปขับมาผมว่ามันควบคุมค่อนข้างดีนะครับสำหรับเดิมๆโรงงานเนี่ย ควบคุมค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ เครื่องตัวเครื่องกับตัวรถนี่ไปกันด้วยกันได้ดีเลยนะฮะ ผมว่าดีนะครับคันนี้ดีมากนะครับ โอเค เราไปแต่งกันดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือราคาตัวรถเลยนะครับ คือ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ แต่ว่าเราไปดูที่ราคาที่เขาขายนะครับ สำหรับรถคันนี้ Mercedes-Benz นี่ป่ะ Mercedes เอ เอ็ม จี นี่ป่ะ อ่า อันนี้คนละรุ่นนะครับ อันนี้คนละรุ่นกันนะ ของเรามันเป็น สองพันสิบสาม ครับ แต่ว่าทรงเดียวกันเลยครับเนี่ย ทรงเดียวกันเลย งบอยู่ไหนนะ สองพันสิบสามชั้น สองพันสิบสาม ไม่มีครับผม ของตัวของเราที่เราใช้ครับ เป็น อ่า E หกสิบสาม ไม่มีครับ งั้นเราไปดูที่ประมูลครับว่าประมูลกันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนี่ยประมูลเราจะได้รู้ราคาที่แท้จริงของเรทเกมเลยเลยนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะ Mercedes เอ เอ็ม จี E หกสิบสาม นะครับ ปุ๊บ ไม่มีครับ ไม่มีขายแล้วครับ สองคลิปแล้วครับ ไม่มีขายแล้วครับ โอเค เราไปแต่งครับ กดออกทำไมเนี่ย เราไปแต่งกันดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้ โอเคนะครับทุกคน เราไปที่ Upgrade and Tune Custom Upgrade ก็คือเหมือนเดิมครับ เราอยากได้รูปทรงอันไหนก่อนเราไปก่อนนะครับ นี่ครับ กันชนหน้า เอาให้แบบสปอร์ต นี่เท่เหมือนกันนะเนี่ย มีแบบแค่เรื่องอย่างเดียว แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เราใช้เป็น ห้าจุดห้า ลิตรนะครับผม V อะไร วี แปด ใช่ไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น วี สิบ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น วี สิบ เนี่ย ข้อดีเลยของ วี สิบ คืออะไร อ่า อืม คืออะไรอ่ะ หนึ่งจุดห้า วี สิบ วี สิบ ก็คือ torque จะน้อยนะ torque จะน้อยลงแต่ว่าเครื่องเราก็จะ มันเครื่องเราจะช้าลงครับ มันเพราะว่า เอ่อ ไอ้นี่มันน้อยลงครับ ความจุเนี่ย เราไม่ ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ดู ตอนนี้เราไปขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เราใช้สี่ล้อไว้นะครับ เวลาขับมันได้ขับง่าย โอเค ถือว่าเรื่องตัวเครื่องเราผ่านนะครับ เราไปที่ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็แบบสปอร์ต สปอร์ต นี่นี่นี่ อันนี้คือเพิ่มมาเนี่ยครับ รอบจะสูง แล้วก็ไปยาวขึ้นนะฮะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit.
โอเค แต่ง สปอร์ต แต่ง ให้หมด
I see why other artists quit, cause people don't reward your shit.
อ่า นี่เป็น เทอร์โบครับ
They love to hate, but hate to live. Society is swing and miss.
เพิ่มทุก อย่าง แต่ว่าทุกอย่างก็จะ
And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it.
เรียกว่าอะไร รอบสูง มาก
Don't look back, go on and get it.
สูงจัดๆ
Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit.
เลย แล้วก็ช่วงท้ายก็
Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth.
เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ
Yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promised.
คันนี้ปลายจะตกครับ ปลายแบบจัดๆเลยนะ แบบเกียร์หกอ่ะ
Try to harness, as an artist, stay modest.
จะตกนะฮะ
It's a long quest, I will not quit till ten thousand people going off when I drop this.
ดูจากกราฟ เฉยๆนะ แต่เราลองไปขับจริงกัน
I gotta make it now, swear to God I'm breaking out, swear to God I'll take a bow, stand the stage with the crowd, cause I got it figured out.
มีแค่ Racing Brake นะครับ แล้วก็โช้คเป็น Racing
I'm just honest and I'm loud, saying modest but I'm proud.
ฟอนต์อ่า
No, I never had a doubt, yeah.
อะไรนะ แอนตี้โร
I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
บวกน้ำหนักเพิ่มฮะ เอาไปสัก ไม่ต้องไม่ต้องอันถึงอันนี้ครับ มันจะขับทำให้ขับยาก เอาอันนี้ที่พอครับผม อันนี้ก็ไล่เบานะครับ ไล่เบาตัวทั้งโครงเลยครับ เป็นโครงไล่เบานะครับ ช่วงล่างครับ ดิสเบรกใช่ป่ะ เอาไม่ใช่ที่คลัตช์ครับ คลัตช์ <laughs> ดิสเบรกกับพีซี transmission โอเค เราใส่อันนี้ไปแล้ว racing แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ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  ล้อครับ เหมือนเดิมนะฮะ เราจะใส่นี่เราใส่อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีลายครับ เราแบบมีลายดีกว่า โอเค เราน่าจะเป็น สองห้าห้า นะครับ สามห้า อาร์ สิบเก้า อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเลยฮะ ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยฮะ เพิ่มบอกเพื่อให้มันสมมาตรกับความแรงของรถเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะนี่อย่างเดียว เราต้องให้มันสม
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars.
มาตรกับรถเรา ด้วยนะครับ ไล่เบาก่อน นะครับ
In fact, I blast taste bars and packs.
ลบสิบห้า กิโลสำหรับล้อสี
I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap.
ทอง ฮะโอเคครับ สวยอยู่ โอเค
I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise.
เรียบร้อย ครับแล้วหลัง การแต่ง
Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose.
E สาม
Pick a new silver excuse.
E หกสิบสามของเราครับแต่งแค่
I need abuse that must be true, a new abuse of being used.
เก้า พันสี่ ครับ คลาส ขึ้นไปที่ คลาส
Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now.
เอสทูเลยนะฮะ
You're dead to me, so peace out.
เก้า ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
Remember you're discreet now. Get ready for defeat now.
น้ำหนักเบาลงมาประมาณ สี่ร้อย
I'm gonna make you bleed out.
ประมาณนะครับ สี่ร้อย กิโลแล้วก็
Listen on repeat now and weed out all the weak now.
พลัง power ของเรานี่ขึ้นมา สองร้อย
You got something to say?
สองร้อยสี่สิบ เค ดับเบิลยู ครับ แล้วก็นี่คืออะไรอะ อะไรไม่รู้ครับ หนึ่งจุดห้า เราขึ้นมาเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยครับ นี่แต่งแค่ เก้าพัน นะครับ เนี่ย เก้าพันสี่ร้อย เนี่ย โคตรแรงเลยสำหรับเบนซ์คันนี้เนี่ย โอเค เราลองไป test top speed แล้วไปแข่งกันดีกว่าครับ ผมจะไม่แต่งลายคันนี้นะ เพราะว่าเบนซ์เดิมๆเนี่ย มันต้องแบบเรียบหรูนะฮะ เรียบหรู โอเค test top speed กัน เจอกันที่ที่เดิมนะทุกคน
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game lit, spitting with the same wit.
ไปขับรถไปกัน ครับ
And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth Speak, they surround me, they all about the clout, see where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. So they doubt me, they don't know nothing about me. So the mouth free, I'ma change that soon, better watch out now, see?
Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. And I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. And I just wanna be famous. Yeah.
And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names.
In four hundred meters,
Should've seen me from the start, coming at you like a train.
turn right.
Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shame.
Turn right.
Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical, but man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional, so I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, they're saying that I've gone insane.
four hundred meters,
I'm not ever gonna make it cause the game has changed.
turn left.
I'm not good enough, man, no, that's not okay. Tell me that shit again and I'll stomp your brain.
Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah.
Turn left.
And I just wanna be famous. Yeah. Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. And I just wanna be famous. Yeah.
Now wake up, you got some shit to do. It's six A M, I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop this, I'm obnoxious, and I'm honest and novice with promise. Make monstrous, I'm conscious, but I'm nauseous. Think I've lost it, I've got it, spitting all this, still I'm not it, I've got this, I will not quit, man, I'm all in, balling, on a budget, man, I'm stalling, crawling, cause I'm nothing, but I'm all in, calling, I'll be something, yeah, I'ma get it now, you can leave if you don't like it.
At the roundabout, take the second exit.
Say it out loud, you believe it, you can fight this. Keep my head down and I keep on going timeless. Make it so
ว้าว โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลาย
You have arrived at your destination.
ทางแล้วนะครับ ที่จะทำการ test top speed กันมี Godzilla จี ที อาร์ เอ้ย อ่า จี ที อาร์ สามห้า มา test กับเราด้วยนะครับผม ไม่รู้เขาจะ test กับเราหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ อือหือ สงสัย part หน้าคงได้ test จี ที อาร์ ล่ะครับทุกคน อาร์ สามห้า นะครับ อาร์ สามห้า คือ อาร์ สามสี่ เราทำไปแล้วนะครับผม ไปตามดูกันได้นะครับ โอ้โห อาร์ สามห้า ไปแล้วครับผม โอเค เราประเทศของเรานะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ สามร้อย กว่าแล้ว สามร้อยห้าสิบ เฮ้ย สามร้อยหกสิบ แล้วอ่ะ ปลายไหลว่ะ โอ้ย ปลายไหลจัด จะสี่ร้อยแล้วอ่ะ ยาว ข้ามเลนแล้ว อืม ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบครับ สามร้อยเจ็ดสิบสำหรับเบนซ์ เครื่อง ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ วี แปด ถ้าเราปรับเป็น วี สิบ มาเนี่ย รอบต้นจะหาย แต่ว่า จะได้รอบปลายครับ ต้นหายไปมา สำหรับเครื่องที่สูบเยอะกว่านะครับ โอ้โห ไม่บางจริงสำหรับ เบนซ์ อี หกสิบสาม นะฮะ โอเค เราไป แข่งกันดีกว่า แต่ขออนุญาตหาแมปก่อนนะครับ เอาตรงไหนดีนะ แบบขับแบบ สนุกสนาน ร่าเริงเต็มใจ โอเค ตรงนี้แล้วกัน ก็คือด่านที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เอาด่านที่ไม่เคยเล่นเลยครับ จะได้ เป็นการเทสรถจริงๆ นั่นเองนะครับ
Turn around when it is safe to do so.
โอเค ไปเราไปที่ด่านกันดีกว่า เก้ากิโลครับ เจอกันนะครับทุกคน
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
In four hundred meters,
I'm alone, I'm alright.
turn right.
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Turn right. In four hundred meters,
Yeah, let's go.
turn left.
I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now.
Turn left.
I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, and I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give
In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left. You have arrived at your destination.
โอ้โห คันนี้นะครับ หลังจากที่ขับมาเนี่ย เราบอกเลยว่ามัน มันคุมดีฮะ และแรงด้วยครับ สำหรับคันนี้เนี่ย E สามหกสาม เอ เอ็ม จี คันนี้ ผมว่าสำหรับคนที่มองหาเบนซ์นะ ก็ผมว่าคันนี้นี่ตอบโจทย์ครับผม ตอบโจทย์มาก เราไปดูนะว่ามันจะสู้กับบอทไหวไหมโอเค แต่งเต็มนะครับ คลาสอยู่ เอส สอง นะครับ แล้วก็ระดับการขับรถอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ไปสตาร์ทกันเลยนะครับ อืม ไปแล้วครับ ออกตัว ตอนนี้เรากดค้างไว้เลยครับ เจอกับ เจอกับพวก เอ่อ ซุปเปอร์คาร์เหมือนเดิมครับผม
I keep it going, I'm rolling and flowing, I'm coasting, I got 'em all trolling me right. I just
ไม่ต้องกลัวครับ เครื่องเรามันแรงครับ โอ้ เครื่องเรากับเครื่องเขาก็เครื่องเหมือนกันครับ อืม อืม อย่าเบียดฉัน อย่าเบียดฉันนะ อย่าเบียดฉัน อืม เรียบร้อยเลย ปรับมุมมองนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดมุมมองแบบนั้นเลยมันขับยาก แต่ว่ามุมมันสวยครับผมอืม มันมันตึงอย่างนี้
She wanna pop it off again, drop it low and then she can take it off and sing, yeah.
กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะ ชนเฮ้ย โอ้โห ดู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 ทุกคนมันจุดอ่ะ มันตัดกำลังเรา อ๋อ
I gotta do it for the fans, yeah. I wanna do it for the fans, bruh. I got really big plans, yeah. I'ma do it cause I can, yeah. I go cash for a minute, oh.
อื
She throw back for a minute, yeah.
ม
I flow fast when I get it, oh. She love that when I hit it, yeah. I'ma get high, I'ma get low, I'ma go fly to my own show. I don't say bye, I say hello. Get to know me, yeah, they call me B-Ho. Gonna be the best in the game, best in the fame, next in the
โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ
No, I take, live for today, ain't nobody gonna say
ที่เจ็ด ถือว่าคันนี้ ค่อนข้างที่จะสู้ไม่ไหวครับ เพราะว่ามันเราดันคลาสมันขึ้นมาหนึ่งคลาส เอส สอง นะครับผม เราอาจจะลดคลาสมันหน่อยโดยการแต่งรถลงนะครับ ก็คือ ถ้าไปบวกกับพวกซูเปอร์คาร์ก็ยังค่อนข้างยากนะครับ ตัวสรุปแล้วคือสำหรับถ้าคนที่มองหาเบนซ์ Mercedes-Benz นะครับ ก็ผมแนะนำอย่างยังแนะนำอยู่นะครับ E สามสิบหก เอ้ย E หกสิบสาม ไม่ E สามสิบหก E หกสิบสาม นะครับ ตอบโจทย์ ถึงแม้มันจะแพ้นะครับ แต่ว่าเราก็ยังได้เงินนะครับ ดูธรรมดาเลยเนี่ย ไปครับทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีคลิป อ่า คลิปการรีวิวรถในเกม Forza สี่เนี่ย ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือวันเสาร์คลิปหนึ่งวันอาทิตย์คลิปหนึ่งนะครับ ทุกอาทิตย์เลย จนกว่าผมจะขี้เกียจทำเลย เอาอย่างนั้นเลยนะ คือน่าจะมีกันทุก เป็นมีกันนานเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะว่ารถในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนทุกคนนะครับ บ๊ายบายนะครับผม
Maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take